เหมือนท่านสองคนกำลังคุยอะไรกันอยู่สักอย่าง พี่ทำไมพี่ชายเขาดูกังวลจังวะ
เจ้าอีกแล้วเหรอเจ้ามานี่สิ
ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านหญิงเพชรสวัสดีครับ
ท่านยาครับ
ท่านท่านท่านใจเย็นๆนะครับ
เจ้ามานี่สิ
ผมเหรอครับท่าน
ไม่ใช่ เจ้า
น้องวินท่านเรียกอืมท่านเรียกเองอะ ท่านมีอะไรหรือเปล่าครับท่าน เอ้ยท่านท่านท่าน
เจ้ามาใครจัก
ท่านท่านท่านครับท่านครับ
อ่ะ
ท่านครับท่านใจเย็นๆนะครับน้องวิน
อะไร
อย่าอย่าอย่าเข้าไป
ท่านพี่ท่านใจเย็นก่อนเถิด
ท่านท่านเพชรครับช่วยบอกท่านพี่หน่อยนะครับ ท่านใจเย็นๆนะครับท่าน ท่านโมโหเรื่องอันใดครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะทุกคนก็ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ดูคลิปน้องวินไปแล้วนะครับทุกคน เหมือนว่าท่านพี่ของคุณเพชรเนี่ยหรือว่าท่านหญิงเพชรเนี่ยจะไม่พอใจพี่เชนน้องวินมากๆเพราะว่าไปถามนู่นถามนี่ถามซาวซีนะทุกคนคือผมเนี่ย วันนั้นเนี่ยไปทำธุระในเมืองด้วยนะครับแล้วผมบอกตลอดกับน้องวินว่าถ้าผมไม่ได้มาเนี่ยอย่าพาใครมาต่อให้เรารู้จักกันก็จริงนะเพราะว่าท่านพี่เขาเนี่ย โกรธเนี่ยจะไม่เหมือนกับคนอื่นเขานะน้องวินไหนเองลองเดินเข้ามาเล่าดิว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็สวัสดีครับกับช่องน้องเป็นคนเอฟพีครับผม ก็ทุกคนก็พี่เหมือนพี่เชนนี่แหละไปทำไปถามนู่นถามนี่แล้วก็ไปจ้องหน้าท่านท่านก็โมโหแล้วก็ท่านก็จับหัว แล้วก็ท่องอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
จับหัวแล้วก็ท่องอะไรสักอย่างใช่ไหม
ใช่ใช่
ท่านพี่เขาก็เลยโกรธใช่ไหม
ใช่พี่ก็ขอ
พี่บอกแล้วว่าต่อไปถ้าไม่มีพี่อย่ามาเด็ดขาด
ครับ
เพราะว่าท่านอารมณ์ร้อน พวกเองอะคุยไม่เหมือน เพราะว่าพี่อะคุยพี่อารมณ์เย็นพี่รู้ว่าเราต้องทำยังไงเราต้องพูดยังไงท่านพี่เขาเนี่ยอารมณ์เย็นใจดีถ้าเราไปเราอย่าไปถามซาวซีท่านเยอะ
ใช่
วันนี้ผมก็เลยต้องเดินทางมานะทุกคนแล้วก็อีกอย่างเนี่ย ผมจะมาหาท่านหญิงเพชรด้วยนะครับเพราะว่าใกล้ถึงวันแล้วเดี๋ยวผมว่าจะพาท่านหญิงเพชรเนี่ยลงไปซื้อข้าวของนะแล้วก็เพื่อตุนเก็บไว้เอาไว้หน้าหนาวผมอาจจะไม่ได้มาหาท่านบ่อยอาจจะพาท่านเนี่ยไปเที่ยวงานคริสต์มงคริสต์มาสอีกเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็จะมาขอโทษท่านพี่เขาด้วยนะครับก็เลยแบบวันนี้เป็นการไถ่โทษก็เลยว่าจะมาต้มมาม่าให้ท่านพี่
มาม่า
ชายของท่านหญิงเนี่ยหรือว่าท่านเพชรเนี่ยได้ทานนะครับไม่อยากให้ท่านเนี่ยโกรธแล้วก็ปิดป่าหรือว่าไม่อยากให้แบบว่า พวกเรามาแล้วก็เป็นอันตรายอีกนะคือผมมาทีไรไม่เคยเป็นอันตรายเพราะผมคุยดีทำดีกับเขานะครับโอเคทุกคนวันนี้เดี๋ยวน้องวินเองต้องไปขอโทษนะโอเคไหมเพราะมีคนพามาโอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราเดินทางกันต่อครับไป
โอเค
ก็ไม่รู้นะ ผมดูในคลิปก็ อืมก็จริงนะครับอย่างที่ท่านพี่เขาบอกว่าไปถามเซาซุงเซาซีอะไรท่านมากมายเพราะว่าไม่รู้จักกันไม่สนิทอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มาบุก พื้นที่เขาแบบนี้ด้วยเขาไม่ทำอันตราย มากไปกว่านี้ก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับ น้องวินที่หลังอ่ะมาต้องมากับพี่นะ
โอเค
เอ็งอย่ามาแบบนี้โดยเด็ดขาด
พี่เชนอยากจะมาเจอไหม
อะไรนะ
พี่เชนอยากมาเจอผมก็จะพามา
พี่เชนอยากมาเจอ
ใช่
ที่หลังเองก็ต้องถามพี่ดิต่อให้พี่ไม่อยู่เองก็ต้องถาม
โอเค
ต้องโทรไปหาพี่ เองมาแบบนี้เกิดเขาโกรธจริงๆขึ้นมาเขาปิดป่าพวกเองจะทำยังไงอะ แม้กระทั่งปิดกั้นพี่ด้วยพี่มาไม่ได้ทำไงอะทีนี้ก็เดือดร้อนท่านเพชรอีก อยู่ไหมท่าน
ไม่อยู่
ท่านอยู่ไหมและเองได้เป็นรบกวน
ไม่เห็น
สถานที่ลับของเขาหรือเปล่า
ไม่พี่
ไม่ใช่ไหม
ไม่เห็น
แสดงว่า ท่านพี่ชายยังไม่มาแล้วก็ท่าน หญิงเพชรยังไม่เจอเลยนะครับตอนนี้
เออต้องไปหาข้างบนด้วยไง
ฮะ
ถ้าไม่เจอเราต้องไปหาข้างบนไง
ถ้าไม่เจอก็ต้องไปหาข้างบน น้องวินรู้สึกผิดอันนี้เองรู้สึกผิดใช่ไหมที่เองซึมๆเนี่ย
เออ
เป็นเพราะอะไร
ไม่อยู่ผมก็
นอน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  ดูดิ ดูดูอยู่กิ่งไม้จะหักใส่พวกเราอ่ะ เนี่ยเห็นไหมล่ะ เป็นไงน้องวินซึมๆเลยนะเอง ก็บอกแล้ว ว่ามาต้องขออนุญาตพี่
ไม่อยู่
ไม่อยู่จริง แสดงว่าไม่อยู่เขาก็น่าจะอยู่ที่ของเขาอ่ะ อุ้ยลมมาด้วยน้องวินเอ้ย ลมมาแรงด้วยอ่ะ ดูดิ เข้ามาสถานที่ตรงนี้ลมเริ่มมาแรงเลย ไม่รู้ว่าเขาจะเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะ ที่เขายอมกินมาม่าเพื่อหายโกรธเนี่ย
ก็ไปหาข้างบนไง
ใช่เดี๋ยวพี่พาเองไป คือก่อนที่เราจะไปทุกครั้งอ่ะ เราต้องขออนุญาต ต่อให้ท่านอยู่ไม่อยู่ เราก็ต้องขออนุญาตไว้ก่อนเข้าใจไหมน้องวิน
โอเคพี่
กันไปป่า มันมีเจ้าที่ นี่เดี๋ยวพี่จะยืนตรงนี้บนหิน ก็ วันนี้นะครับท่าน ท่านเพชรแล้วก็ท่านพี่ชายท่านนะถ้าท่านเห็นผมหรือว่าได้ยินเสียงผมเนี่ย วันนี้ผมขออนุญาตเดินเข้าไปในที่ของท่านหน่อยนะครับ ขอให้ผมเดินไปปลอดภัยนะ ถือว่าวันนี้จะมาขอโทษท่านจริงๆนะครับ ไปน้องวิน
รู้สึกเหมือนมีคนตามหลัง
อะไรนะ
เหมือนคนตามหลังผม
เอ็งรู้สึกเหมือนมีคนตามหลัง
ใช่ แล้วก็เสียงอะไรไม่รู้ดังไปหมด
เอ๊ะ เสียงดังไปหมดเองคิดมากไปเองหรือเปล่าพี่ไม่เห็นได้ยินอะไรเลย เองคิดมากไปเองหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้
ฮะ เองคิดมากไปหรือเปล่าน้องวิน
อยู่ เสียง หมดเสียงเสียง ที่หมุนเสียงอะไรไม่รู้
อะไรนะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้
เสียงคนตามมา
อืม
ก็ไม่มีนี่หลบดิหลบดิ ไม่มีใครเดินตามมาเลย
เสียงคนตะโกนอะไรไม่
คนตะโกนพี่ไม่ได้ยินนะพี่มาพร้อมเองนะ พี่ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย หรือว่าเองคิดไปเองอันนี้เป็นบริเวณถ้ำหมดเลย วันนี้เองต้องมาขอโทษท่านอ่ะ
พี่
เนี่ยแหละสาเหตุที่แบบว่ามาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรมาแล้วไม่บอกพี่ ก่อนเองจะมาตรงเนี้ย เองต้องขออนุญาตท่านด้วยเพราะเมื่อก่อนท่านมาตรงนี้ท่านบอกว่าเขตบนเนี้ย
ครับ
ไม่มีมนุษย์คนใดได้ขึ้น พวกเราเองก็ไม่ได้ขึ้นคือพี่อ่ะท่านพาไปไม่มีอะไรแต่พวกเองจะมา มั่วซั่วอะไรแบบนี้ไม่ได้มาถามท่านเซาซีอย่างงู้นไม่ได้นะ
พี่ได้ยินปะ
อะไรนะ
ได้ยินปะ
พี่ไม่ได้ยินเองได้ยินเสียงอะไร
เสียงเหมือนคนคุยอะไรไม่รู้
คนคุยกัน
ใช่
เสียงน้ำไหลหรือเปล่า ไปน้องวินไม่ต้องคิดมาก พี่ว่าเองอะคิดมากเกินละ คิดมากเกินจนแบบ เอ็นนี้ไปหรือเปล่ากังวลเกินหรือเปล่า มันไม่มีอะไรหรอก
อืม
เนี่ยใกล้ถึงบริเวณของท่านแล้วเขตถ้ำเนี่ย
ทางไหน
นี่ทางนี้ เองเคยมาไหมตรงเนี้ย
เคยมาอยู่รอบหนึ่ง
ใช่เองมารอบหนึ่ง
ที่พี่พามา
เองจำทางไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ก็บอกแล้วว่าทางเนี้ย ถ้ามาไม่ไม่เคยมาหรือว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่งอ่ะมันจะจำไม่ได้ นี่ถ้ำเห็นไหมเห็นรูถ้ำไหม
เห็นพี่
นั่นแหละ เห็นชัดเปล่า
เห็น
ไป เงียบๆเข้าไว้วันเนี้ย
เงียบจังเลย เงียบแบบนี้พี่
มันเงียบๆแบบนี้แหละ เฮ้ย เจอละเจอละเจอละ ท่านพี่ท่านพี่
เขาเดินวนทำไม
เขาเดินวนเวียนอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ผมไม่อยากไปเจอเลยพี่
เองอะไรนะ
ไม่อยากไปเจอเขาเลย
เองไม่อยากไปเจอไม่เป็นไรมากับพี่เฮ้ยมีท่านหญิงด้วย ท่านหญิงเพชรก็นั่งอยู่เหมือนเขาคุยอะไรกันอ่ะ ท่านหญิงเพชรก็อยู่นะฮะ เหมือนท่านสองคนกำลังคุยอะไรกันอยู่สักอย่าง พี่ทำไมพี่ชายเขาดูกังวลจังวะ
เจ้าอีกแล้วเหรอเจ้ามานี่สิ
ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านหญิงเพชรสวัสดีครับ
ท่านยาครับ
ท่านท่านท่านใจเย็นๆนะครับ
เจ้ามานี่สิ
ผมเหรอครับท่าน
ไม่ใช่ เจ้า
น้องวินท่านเรียกอืมท่านเรียกเองอะ
ผมเหรอ
ท่านมีอะไรหรือเปล่าครับท่าน เอ้ยท่านท่านท่าน
เจ้าหัวใครยัก
ท่านท่านท่านครับท่านครับ
อ่ะ
ท่านครับท่านใจเย็นๆนะครับน้องวิน
อะไร
อย่าอย่าอย่าเข้าไป
ท่านพี่ท่านใจเย็นก่อนเถิด
ท่านท่านเพชรครับช่วยบอกท่านพี่หน่อยนะครับ ท่านใจเย็นๆนะครับท่าน ท่านโมโหเรื่องอันใดครับ ท่านครับท่านเพชรครับทำไมท่านพี่ท่านถึงมีอารมณ์รุนแรงแบบนี้ครับ
ครั้งที่แล้วน้องเจ้าพาผู้ใดมา
อ๋อใช่ครับท่านรอบที่แล้ว น้องผมพาพี่เชนมาครับท่าน
พี่ข้าเขาคงไม่พอใจ
ผมต้องขอโทษแทนด้วยนะครับท่าน ท่านพี่ครับผมต้องขอโทษแทนด้วยนะครับ
ทำไมท่านผู้ถึงมาว่าข้าได้
ท่านครับท่านเขาพูดว่าอะไรครับ
น้องเจ้าทำให้พี่ข้าโดนท่านปู่ตำหนิ
อ๋อท่านปู่ตำหนิใช่ไหมครับ
ใช่
ท่านปู่ว่าใช่ไหมครับ
ทำไมพวกเจ้าชอบมาพูดวังข้ายิ่งนัก
ผมขอโทษจริงๆครับท่าน มีวิธีไหนที่ทำให้ท่านหายโกรธบ้างหรือเปล่าครับ จริงๆวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาขอโทษจริงๆครับท่านเพชร ให้พี่ชายท่านเนี่ยหายโกรธได้ไหมครับ
ข้าเองก็จนปัญญา
ท่านเองก็จนปัญญา
อย่าให้น้องเจ้าพาผู้ใดเข้ามาเลย
อย่าให้พาผู้ใดเข้ามา
ใช่
ได้ครับท่านต่อไปผมจะติเตือนน้องดีๆเลยครับว่าไม่ต้องให้พาใครมามั่วๆเพราะว่าชอบมารบกวนท่านพี่แล้วก็ชอบถามนู่นถามนี่แล้วก็ขอเปิดนุงเปิดหน้าอะไรแบบเนี้ย ขอโทษจริงๆนะครับ พี่ เอาท่านครับอย่างนี้เอาแบบนี้วันนี้ท่านมาเล่นน้ำเหรอครับ
ใช่ ข้าเล่นน้ำเสร็จสักพักนึงแล้วล่ะ
อ๋อผมว่าแล้วทำไม
ถ้าข้าไม่คุยกับเขา เขาคงโมโหโทสะมากกว่านี้
ถ้าท่านไม่คุยพี่ชายท่านคงโมโหมากไปกว่านี้
ใช่
แล้วท่านรู้ได้ไงครับวันนี้พวกเรามา
ข้ารู้ว่าเจ้าต้องมา เพราะน้องเจ้าทำผิด
ใช่ครับน้องผมทำผิดจริงผมยอมรับน้องวิน
พี่
เอาแบบนี้เดี๋ยววันนี้เองไปต้มมาม่าให้ท่านพี่เขากินนะหรือว่าทานนะ
โอเคพี่
โอเคไหมเป็นการไถ่โทษ
โอเคพี่
ท่านพี่ครับวันนี้ผมจะให้น้องวินเนี่ยต้มมาม่าที่ท่านชอบเนี่ยเป็นการไถ่โทษขอโทษแทนได้ไหมครับท่าน
เจ้าคิดว่าข้าเป็นใครกัน
ครับท่านผมเข้าใจครับ แต่เป็นมาม่าสิ่งที่ท่านชอบทานไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
ให้น้องผมทำแทนแล้วก็เพื่อเป็นการไถ่โทษได้ไหมต่อไปเนี่ยผมจะไม่ให้ใครมารบกวนท่านอีกเลยครับ
งานได้ ข้าจะลากครับขอขอโทษ
ไป ไปน้องวิน เดี๋ยวพี่ไปช่วย
พี่ไปกับผมไหม
มา
นะครับ
เขาคงโกรธน้องเจ้าจริง ๆ
ใช่ครับท่านผมเข้าใจครับเรื่องนี้
ท่านปู่ลงโทษเขา
อะไรนะครับ
ท่านปู่ลงโทษเขา
ท่านปู่ลงโทษครับท่านขอโทษจริงๆครับ
ให้เขานั่งเฝ้าหน้าถ้ำเป็นเวลาเจ็ดวัน
ให้เฝ้าหน้าถ้ำเป็นเวลาเจ็ดวัน
ใช่
โอ้ ขอโทษแทนด้วยจริงๆครับท่าน เสร็จยังไงเนี่ย ใช่ อ๋อ เปิดแล้วเปิดแล้ว
อืม
เปิดแล้ว เดี๋ยวมันเป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน เพราะว่า แก๊สมันไม่ติดแล้วกลัวว่ามันจะเสียเวลานานมากไปกว่านี้ผมขอตัดไปช็อตหนึ่งนะครับผม น้องวินเดือดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะพี่
ทุกคนครับเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้
ท่าน
ท่าน แล้วเองเอาไปให้เลย
ได้พี่
เองจะกินปะล่ะ กินก็แบ่งไป
ไม่รู้ดิผม โอ้ร้อนจริง
ร้อนไหม
โคตรร้อนเลยพี่ อ๋อร้อนอะไรผมจับ
อ่ะเอาไปให้ท่านใส่ช้อนไปด้วย
อืมอืมอืม
ไป ท่านครับนั่นครับ
งั้นข้าจะรับคำขอโทษจากเจ้า
พี่กินพอ
ได้ครับน้องวินเองก็ทานเลยนะ เดี๋ยวพี่จะไป
พี่ไม่กินเหรอ
กินเลย
อันนี้ไม่กินเหรอเนี่ย
ทำไมมันเป็นที่นี้
ถ้า ท่านหญิงครับอ๋ออะไรนะครับท่าน
ทำไมมันเป็นที่นี้
อ๋อมันเป็นเขาเรียกเขียวหวานครับ เป็นรสชาติใหม่ครับท่าน ท่านลองทานดูนะครับ
รสชาตินี้ผมไม่เคยกินเลยพี่
อะไรนะ
รสชาตินี้ไม่เคยกินเลย
มันร้อนยิ่งนัก
ใช่ครับท่าน
เพราะผมกินเป็นรสชาติอะไรไม่รู้
ท่านเพชรครับ และและท่านไม่ทานเหรอครับท่าน
ไม่หรอก
ท่านไม่ทานใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โคตรอร่อยเลยพี่
ผมดีใจนะครับที่ฮะ
อร่อยจริง
อร่อยไหม และท่าน ทานอร่อยไหมครับท่าน ท่านเหมือนจะร้อนนะ ท่านไม่พูด ไม่เป็นไรทุกคนไม่พูดเราก็มานั่งกับท่านก็ได้
ไม่กิน
รสชาติมันอร่อยยิ่งนัก
ครับท่าน
อร่อยกว่าเดิมอีก
ท่านบอกว่าอร่อยอร่อยกว่าเดิมอีก ท่านไม่ทานจริงๆใช่ไหมครับท่านเคยทานแล้วใช่ไหมครับรสนี้
ใช่
ท่านครับเดี๋ยว ผมจะชวนท่านนะครับ ไปในเมืองกับผมไหมครับท่าน เดินเมืองครับผมจะลงไปซื้อข้าวของครับวันนี้
เจ้าอยากให้ข้าไปด้วยหรือ
ใช่ครับท่านจะไปหรือเปล่าครับ
ไปสิ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพี่ชายท่านนะครับ
เผื่อข้าจะคลายความกังวลลงได้บ้าง
ใช่ครับท่านจะได้คลายความกังวลครับท่านครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพาน้องสาวท่านเนี่ย ไปในเมืองนะครับไปซื้อข้าวของไปซื้อมาม่าเก็บไว้ให้ท่านด้วยครับ ท่านอนุญาตหรือเปล่าครับท่าน
มันจะเกิดภัยจากน้องข้าเปล่า
ไม่เกิดภัยอะไรครับท่าน ปลอดภัยแน่นอนครับ
งั้นแล้วแต่น้องข้า
แล้วแต่ท่านเลยครับ
ได้ งั้นข้าจะไป
ได้ครับ เดี๋ยวรอให้ท่านเล่นน้ำเสร็จแล้วก็พี่ชายท่านทานเสร็จก่อนนะครับ ท่านไม่รู้สึกหนาวบ้างแล้วผมหนาวมากเลยท่าน
ไม่หรอก เย็นสบาย
บรรยากาศดีมากเลยครับที่นี่ พี่พี เอฟ ซี หลายท่านอยากให้ผมพาท่านไปเที่ยวอีกครับ
พวกเขาใจดียิ่งนัก
ใช่ครับท่าน
ไว้ถ้ามีโอกาสข้าจะพาเจ้าไปหาท่านปู่ที่นู่น
อะไรนะครับท่าน
ไว้ถ้ามีโอกาสข้าจะพาเจ้าไปหาท่านปู่ที่นู่น
ได้ครับท่านครับ รู้สึกเดินมาวิงเวียนหัวมากเลย ขออนุญาตดมยาดมนะครับ
คือสิ่งใด
เป็นยาดมครับท่าน เนี่ยเขาเรียกว่ายาดมพอเวลาเราวิงเวียนหัวเนี่ยเราดมแล้วมันจะสดชื่นครับ ท่านลองดมไหมครับ มันหอมไหมครับ
หอมแปลกประหลาดยิ่งนัก
ใช่ครับ เป็นพิมเสนครับทำมาจากธรรมชาตินี่แหละครับ
เย็นเย็น
ใช่ครับมันจะเย็นๆครับ มันมีน้ำด้วยนะครับนั่นอ่ะ
เนี่ยหรือ
ไม่ไม่ไม่ใช่น้ำอันนี้น้ำพิมเสนครับ ไม่ไม่ไม่ครับ นี่มันต้องกดลงไปอย่างนี้ครับท่าน ท่านลองแตะลงไปครับมันจะมีน้ำ
ไม่ดีกว่า ข้า
ได้ครับ ฮ่อสดชื่นมากเลยครับท่านวันนี้พี่ชายท่านไม่โกรธผมก็ดีใจแล้วครับ
เวลาเขาโกรธข้าก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
เวลาท่านพี่โกรธท่านก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวข้าจะพลอยซวยไปด้วย
ครับ
ครั้งหน้าเจ้าอย่าให้น้องเจ้าพาผู้ใดเข้ามา
ได้ครับ น้องวิน
ครับ
ครั้งหน้าเองไม่ต้องพาใครมามั่วซั่วนะ
พี่พี่
ข้าอาจจะช่วยพูดเหมือนครั้งนี้ไม่ได้
ท่านบอกว่าท่านอาจจะช่วยพูดเหมือนครั้งนี้ไม่ได้นะ ถ้าพี่ชายท่านโกรธ
มิเช่นนั้น น้องเจ้าอาจจะไม่มีชีวิตอยู่กันได้
ได้ครับท่าน ขอโทษท่านจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไร
ท่านต้องเดือดร้อนเพราะพวกเราหลายรอบแล้วครับ
แค่เจ้าพาข้าไปเที่ยวไถ่โทษกันพอ
ได้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปซื้อของในเมืองครับท่าน โอเคนะครับ
แต่ข้าไม่มีชุดแล้ว
ท่านไม่มีชุดเหรอครับ
ใช่
ไม่เป็นไรครับท่านที่บ้านผมมีชุดอยู่ครับ ไม่มีชุดเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่กันก็ได้ครับท่านเดี๋ยวผมซื้อให้ครับ
ไม่เป็นไร ข้าขอยืมจากน้องเจ้าได้หรือไม่
อ๋อได้ครับน้องสาวผมก็มีชุดเยอะมากๆเลยครับผม
ข้าไม่อยากให้เจ้าสิ้นเปลือง
ได้ครับท่านบอกไม่อยากให้น้องแฟรงค์สิ้นเปลืองนะท่านก็เลยจะยืมชุดมาจากน้องพิมพ์ก่อนนะครับ งั้นผมไม่รบกวนท่านนะเดี๋ยวผมไปหาพี่ชายท่านก่อนนะครับ เป็นไงครับท่านอร่อยไหมครับ ท่านครับ
ข้าชอบ
ท่านชอบไหมครับ ท่านบอกว่าท่านชอบน้องวิน เสร็จแล้วก็เองก็ล้างเก็บอะไรให้ท่านแถวนี้สะอาดสะอ้านนะ โอเคไหม
โอเคพี่
คือน้ำธรรมชาติมันก็ดีนะทุกคน เราสามารถใช้แล้วก็ไอ้นี้ได้นะ ล้างอะไรต่างๆนะ นะครับ อ้าว
อ้าว
แล้วท่านหายไปไหนอ่ะ
ข้าอิ่มยิ่งนัก
ท่านอิ่มไหมครับ
อ้าว
อ้าวท่านครับ
แล้วยิงไปไหนอ่ะ
แล้วท่านหญิงไปไหนแล้วครับ
เข้าไปแล้ว
ท่านไปแล้ว อ้าว แล้วแล้วอย่างนี้ผมจะชวนท่านไปยังไงอะครับ
ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวท่านก็มาใช่ไหมครับผม
ใช่
ครับ เอ้า น้องวินเก็บให้สะอาดสะอ้านนะ
อ๋อนี่เนี่ย
อ้าว ท่าน อ้าว แล้วท่านก็อยู่นี่ อ้าว อะไรเนี่ย ท่านไปไหนกันนะ ท่านครับ เมื่อกี้ท่านไปไหนมาครับ
ข้าแวะไปหาท่านปู่มา
ท่านแวะไปหาท่านปู่มา
ใช่
<laughs> ทำไมท่านไปไวจังเลยครับท่าน แวบเดียวผมลงมาไม่ทันอะไรท่านก็หายไปแล้ว
เร็วรึ
ไวมากครับท่าน
ข้ากลัวเจ้ารอนาน
อ๋อไม่นานครับท่านผมรอได้ครับ เพราะตอนนี้มันเพิ่งเช้าอยู่
เดี๋ยวกลับมาไม่ทันรับน้องดอกไม้นะ
อ๋อใช่เดี๋ยวผมต้องรับน้องดอกไม้อีก น้องดอกไม้ไปเรียนนี่ ท่านเดินระวังระวังนะครับ ท่านครับท่านชอบไหมครับผมมาม่า รสนี้
รสชาตินี้ข้าชอบยิ่งนัก
ท่านชอบมากๆเลยใช่ไหมครับ
อร่อยเหลือเกิน
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาน้องของท่านเนี่ยลงไปซื้อเอาไว้ท่านเอาไว้ตุนเยอะๆเลยนะครับท่าน
งั้นดีข้าชอบ
ได้ครับท่านครับแต่ผมขออนุญาตพาน้องสาวท่านไปนะครับ ท่าน
ได้
ท่านครับเดี๋ยวเราจะออกไปชุดแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แต่ข้าไม่มีเสื้อ
ท่านไม่มีเสื้อเหรอครับท่านจะไปชุดแบบนี้ไม่ได้นะครับ
งั้นข้าต้องทำยังไง
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมน้องวินในกระเป๋าพี่มีเสื้อไหม ดูให้หน่อย
ไม่มีเลยพี่
ไม่มีเหรอดูดีๆในกระเป๋าลูกใหญ่อ่ะ
ไม่มีพี่
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย
ถ้าท่านจะไปแบบนี้ไม่ได้นะท่านครับโทษทีนะครับชุดนั้นท่านยังเก็บไว้หรือเปล่าครับ เป็นกางเกงขายาวกับชุดสีดำอะครับ
ข้า อ๋อ ข้าไปแอบไว้ตรงนู้น
อ๋อท่านไปแอบไว้ข้างหน้านู่นใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ดีเลยครับท่านถ้าอย่างนั้น ดีมากๆเลยครับ
ท่านพี่ อนาคตข้าจะไม่อยู่แล้ว เจ้าต้อง ควบคุมอารมณ์ให้มากกว่านี้
งั้นเจ้าไปเถอะ
ข้าเป็นห่วงท่านยิ่งนัก ถ้าท่านทำผิดกฎอีก ท่านจะโดนท่านปู่ลงโทษ
เจ้าไม่ต้องห่วงข้า ข้าดูแลตัวเองได้
งั้นก็ได้ ข้าจะออกไปเที่ยวอีกรอบแล้วนะ
น้องวินเก็บของ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันละ โอเคท่านครับพร้อมจะเดินทางหรือยัง
ข้าพร้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมจะให้ท่านไปเปลี่ยนชุดที่ท่านเก็บไว้นะครับไม่รู้ว่าท่านเก็บไว้ตรงไหน
เดี๋ยวข้าจะเดินไปเปลี่ยนชุดสักหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมจะรอท่านนะครับ ผมขออนุญาตท่านพี่ชายท่านด้วยนะครับ ไป ถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางนะโอเคทุกคนครับผมจะพาท่านไปในเมืองไปซื้อข้าวของเก็บเอาไว้แล้วก็ข้าวของเก็บไว้ให้น้องๆด้วยนะครับที่บ้านนะกับคุ้งกับข้าวก็เริ่มหมดแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็น้องวินก็มาขอโทษท่านเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ท่านก็ให้อภัยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคนท่านพี่ท่านพี่คงไม่โกรธน้องๆแล้วใช่ไหมครับท่าน
ข้าไม่โกรธ ถ้ามีข้าต้องไป
ครับท่าน ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่ไม่โกรธโอเคน้องวินงั้นเราเดินทางกันต่อ
ไป
ท่านครับไปครับท่านครับ มาครับจับมือผม ไป
งั้นขอให้พระเจ้าทรงปรารถนา
ได้ครับท่านครับไปท่านครับไปครับ ทางนี้ใช่ไหมครับท่าน
ใช่